เท้าของเรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศหนาวนะคะ ที่อเมริกาแถวบ้านนุ้ยที่รัฐจอร์เจียเนี่ยหนาว รองเท้าแบบนี้เนี่ยมันสามารถให้ความอบอุ่นกับเท้าเราได้นะคะ สังเกตดูจากข้างในนะคะ ราคาและนี่ก็คือสบู่นะคะ สบู่ของเอ่อ Neutrogena นะคะ พูดพูดถูกเปล่า <laughs> Neutrogena มันเป็นสบู่ที่ควบคุมอาการสิวต่างๆที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้สั่งก็เลยลองซื้อของ Neutrogena กับ Burt's Bees มาใช้นะคะ ซื้ออะไรสำลีมาด้วยนะคะ เอาพากไม่ทัน <laughs> และนี่ก็คือขนมนะคะ เป็นขนมที่น้ำตาลน้อยนะคะ ยี่ห้อนี้เนี่ยก็น้ำตาลน้อยนะคะ น้ำตาลไม่เยอะได้มาสี่แท่งนะคะนะคะ ในมูลค่า สองร้อย ดอลลาร์ เพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมคะ ที่สปาก็จะให้แบบนี้ทุกๆปีเลยค่ะ ในช่วงคริสต์มาสนะคะ แต่ละคนก็ได้จำนวนเงินแตกต่างกันไป สวัสดีค่ะ นุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้นุ้ยจะไปซื้อของค่ะ ได้ gift card นะคะ มาจากคริสต์มาสที่ทำงานที่สปานะคะ ก็ให้ของขวัญมามูลค่าทั้งหมด สองร้อย ดอลลาร์ค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะ มูลค่า gift card นี้นะคะ เราก็เอาไปซื้อของได้เลยนะคะ หนึ่ง ดอลลาร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทนะคะ ก็เดือนนี้มกราคมก็เกือบสิ้นเดือนแล้วนะคะ ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ นุ้ยอยู่ที่ Academy นะคะ เป็นที่ขายของเอ่อพวกอุปกรณ์กีฬาต่างๆ รองเท้ากีฬา อุปกรณ์กีฬานะคะ แล้วก็ที่นุ้ยถ่ายทำให้ดูนี้คือแก้วที่กำลังได้รับความนิยมที่อเมริกานะคะ เป็นแก้วเก็บความเย็นนะคะ มาดูกันค่ะ ของที่นุ้ยจะซื้อวันนี้มีอะไรนะคะ เดี๋ยวนุ้ยก็จะกลับไปรีวิวของทั้งหมดที่นุ้ยซื้อมานะคะ โดยการใช้ตัว gift card ตัวนี้นะคะ ซื้อของให้ตัวเองนะคะ ที่สปาให้ช่วงคริสต์มาสนะคะ กับพนักงานที่ทำงานที่สปาเนี่ยทุกคนเลย กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะมารีวิวค่ะ ใช้เงินหมดเลยนะคะ สองร้อย ดอลลาร์ ก็ประมาณ เจ็ดพัน บาทไทยอะเนาะ นี่นะคะ โดยที่เป็นของขวัญให้ตัวเองนะคะ ที่ทำงานมานะคะ มาดูกันค่ะว่านุ้ยได้อะไรมาบ้างนะคะ ในการจับจ่ายใช้สอยในครั้งนี้ ได้รองเท้ามาสองคู่นะคะ คู่แรกนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าที่ใส่เพื่อที่จะ เอ่อ อบอุ่นเท้าของเรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศหนาวนะคะ ที่อเมริกาแถวบ้านนุ้ยที่รัฐจอร์เจียเนี่ยหนาว รองเท้าแบบนี้เนี่ยมันสามารถให้ความอบอุ่นกับเท้าเราได้นะคะ สังเกตดูจากข้างในนะคะ ราคาดีมาก แล้วก็เขาก็ลดราคานะคะ ราคาเต็มน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คู่นี้นุ้ยได้มาในราคา สามสิบเก้า ดอลลาร์ เก้าสิบเก้า เซนต์นะคะ เท้านุ้ยเนี่ยก็ค่อนข้างเล็กนะคะ ประมาณใส่เบอร์เอ่อถ้าเป็น ยู เอส นะคะ ยู เอส ไซส์ก็อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า นะคะ หรือว่า เจ็ด นะคะ ถ้าเป็นไซส์ของคนไทยก็ สามสิบหก ประมาณนี้นะ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะ ได้รองเท้าเอาไว้ใส่ในบ้านเพื่อที่จะใส่ปั่นจักรยานนะคะ ซื้อจักรยาน <laughs> จักรยานที่ปั่นในบ้านเนี่ยมาใหม่นะคะ ต้องมาดูกันว่าจะได้ใช้งานไหม เพราะว่ามีลู่วิ่งนะคะ เทรดมิลซื้อมา ตอนนี้ไปเป็นที่แขวนผ้านอกบ้านแล้วเรียบร้อยค่ะ เราซื้อจักรยานมาใหม่นะคะ เพื่อที่ว่านุ้ยจะเอามาปั่นออกกำลังกายในบ้านนะคะ ไม่อยากไปที่จิมเนาะ ก็ใช้ปั่นจักรยานในบ้านนะคะ คู่นี้ก็คือ Exit นะคะ เรียกถูกไหมทุกคน <laughs> อันนี้ได้มาในราคา สามสิบเก้าดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูไซส์นะคะ ดูเบอร์ที่นุ้ยใส่นะ เท้าเล็กนะคะ แล้วก็เป็นสีดำนะคะ เอาไว้ใช้ออกกำลังกายในบ้านนะคะ บางทีปั่นจักรยานด้วย เต้นด้วยอะไรด้วยนะคะ ในบ้าน ก็จะมีแยกกันนะคะ เป็นรองเท้าออกกำลังกายนอกบ้านนะคะ แล้วก็ในบ้านนะคะ จะได้ไม่เปื้อนเนาะ นี่ได้มาสองคู่ค่ะ สองคู่นี้รวมกันแล้วภาษีด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อถุงเท้าด้วยเนี่ย ถุงเท้าคู่ละประมาณหกดอลลาร์นะคะ ใส่ในบ้าน นุ่มมาก สบายมากทุกคน เวลานอนเนี่ยใส่ถุงเท้านี้มันก็ช่วยสร้างความอบอุ่นให้เท้าเราได้นะคะ บางทีมันหนาว เปิดฮีเตอร์แล้วนะคะ บางทีมันแบบก็ยังอุ่นไม่เพียงพอนะคะ เราก็ใส่ถุงเท้าได้ บางที เอ่อ เปิดฮีเตอร์ทั้งคืนทั้งวันนี้มันเปลืองไฟนะคะ นุ้ยก็ซื้อถุงเท้ามาใส่นะคะ ถุงเท้ารองเท้าที่ได้มาจาก Academy รวมกันก็ประมาณ เก้าสิบเก้า ดอลลาร์ทุกคนก็ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ได้น้ำหอมในบ้านนะคะ มันก็จะมีแท่งๆตรงนี้เนาะ แล้วเราก็เปิดขวดจุ่มนะคะ จุ่มลงไปแล้วก็ตั้งไว้ในครัวนะคะ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่น blossom นะคะ blossom พูดผิดพูดถูกนะ blossom blossom <laughs> ก็น่าจะเป็นกลิ่นซากุระไหมทุกคน blossom เนาะ เอ่อ ก็จะมาตั้งในครัวนะคะ บางทีทำกับข้าวเนี่ย กลิ่นอาหารที่เราทำเนี่ยเป็นอาหารไทยนะคะ มันก็จะกลิ่นแรง เราก็จะเปิดหน้าต่างนะคะ เปิดพัดลมระบายอากาศ มันก็จะช่วยได้นะคะ น้ำหอมตัวนี้เนี่ยมันก็ช่วยดับกลิ่นได้นะ ที่บ้านก็เป็นครัวที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นการทำอาหารไทยนะคะ เพราะมันเป็นบ้านของฝรั่งนะคะ ก็เกรงใจสามีด้วยเนาะ นุ้ยก็ซื้อน้ำหอมปรับอากาศมานะคะ ต่อมานะคะจะเป็นของที่ซื้อมาจาก Kroger นะคะ นี่ค่ะ แนะนำนะคะ แนะนำนำเสนอ CeraVe นะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆสบู่ สบู่เหลวล้างหน้านะคะ ยี่ห้อ CeraVe นี้ดีนะคะ เป็นแพทย์ผิวหนังเนี่ยเขาแนะนำด้วยเนาะ และตัวนี้นะคะจะเป็นสเปรย์แก้อาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ Aleve นะคะ ใช้ดีนะคะ นุ้ยซื้อมาแล้ว ราคาก็ค่อนข้างแรงนะคะ ประมาณเกือบ ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกยาแก้ปวดต่างๆนะคะ ของ Aleve นุ้ยชอบนะคะ เพราะว่ามันแบบระงับปวดได้ดีนะคะ แต่ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ ไม่ ไม่ได้ใช้บ่อย เพราะว่าของเดิมที่มีมันหมดก็เลยซื้อมาไว้ที่บ้าน และนี่ก็คือสบู่นะคะ สบู่ของ เอ่อ Neutrogena นะคะ พูด พูดถูกเปล่า <laughs> Neutrogena มันเป็นสบู่ที่ควบคุมอาการสิวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในใบหน้าของเราเนี่ย ไม่เคยใช้นะคะ มาลองใช้ดู แล้วก็อันนี้เป็นสบู่เหลวของ Buck and Bee เนาะ อันนี้สองอย่างนี้เนี่ยซื้อมาเพื่อที่จะทำความสะอาดหน้านะคะ ปกตินุ้ยจะใช้สบู่ของไทยนะคะ ภูมิพฤกษาเป็นสบู่น้ำผึ้งมะขาม แต่ว่ามันหมดนะคะ ไม่ได้สั่ง ไม่ได้แบบ ไม่ได้ซื้อแล้วก็ให้เพื่อนส่งมาจากไทยให้ ก็คือลืมไปเลย ลืมไปเลยนะคะ ว่าของที่เราเคยมีเนี่ยมันหมดแล้ว ก็ไม่ได้สั่งก็เลยลองซื้อของ Neutrogena กับ Burt's Bees มาใช้นะคะ ซื้อเอ่ออะไรสำลีมาด้วยนะคะ เอาพากไม่ทัน <laughs> และนี่ก็คือขนมนะคะ เป็นขนมที่น้ำตาลน้อยนะคะ นุ้ยก็จะกินคีโตนะคะ ที่เป็นพวกขนมช็อกโกแลตต่างๆ พวกนี้นะคะ น้ำตาลเนี่ยก็คือ ศูนย์ กรัมนะคะ หรือว่า หนึ่ง กรัมนะคะ ค่อนข้างต่ำมากๆ เป็นพวก เอ่อ peanut butter cup นะคะ แล้วก็ brownie bar นะคะ เป็นพวกช็อกโกแลตต่างๆนะคะ น้ำตาลน้อย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนุ้ยพยายามลดน้ำตาลในเลือดอยู่นะคะ เพราะว่าเป็น pre-diabetes นะคะ คุณหมอก็บอกนะคะว่าให้ลดน้ำตาล ไม่อย่างนั้นเนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานในอนาคตนะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณ สี่ เดือนนะคะ ก็จะไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งดูว่าน้ำตาลในเลือดลดไหมนะคะ สังเกตดูได้ว่าช่วงนี้นุ้ยกินพวกน้ำตาล เอ่อ พวกขนม พวกแป้ง พวกข้าวอะไรต่างๆนี่ก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินนะคะ อ่ะ กลืนน้ำลาย <laughs> เอือกเอือก <laughs> เพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้เองค่ะทุกคน เนี่ยก็ไปช้อปปิ้งในวันหยุดวันอังคารนะคะ เออ วัน วันจันทร์ วันนี้วันอังคารก็วันหยุดนุ้ยเนาะ อันนี้มันออกมาใหม่นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ Zero Sugar ด้วย นุ้ยจะลองกินดูนะคะ ก็เห็นรูปเห็นแบบอะไรแล้วมันดูแบบโฆษณาดูน่ากิน นุ้ยก็จดชื่อไว้เนาะ แล้วก็ไปซื้อ อันนี้ของโปรดเนี่ยอร่อยมากนะคะทุกคน เนี่ยมันเป็นคล้ายๆมันฝรั่งทอดเนาะหรือเปล่า เนี่ยกินนะคะ กินบ้างตามใจปากบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็กินอย่ากินเยอะนะคะ มันจะลำบากภายภาคหน้านะคะ <laughs> รู้อย่างเงี้ยนะคะ กินที่เมนูอะไรที่เราชอบเนี่ยก่อนอายุ ยี่สิบห้า เนี่ยนุ้ย นุ้ยถ้ารู้อย่างนี้ว่าแก่มาจะเป็นอย่างเงี้ยจะรีบกินอาหารที่ชอบนะ เพราะว่าแก่ตัวมาก็ลำบากทุกคน เรื่องอาหารเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ต้องจำกัดจำเกี่ยเนาะ โอ้ และนี่นะคะก็เป็นช็อกโกแลตที่นุ้ยซื้อมาด้วยนะคะ น้ำตาลในเลือดก็สูงนะคะ ก็อยากกินก็อยากกินพวกช็อกโกแลตนะคะ ก็ต้องหาอะไรที่มันแบบน้ำตาลน้อยนะคะ ยี่ห้อนี้เนี่ยก็น้ำตาลน้อยนะคะ น้ำตาลไม่เยอะได้มาสี่แท่งนะคะ เป็นพวก sea salt chocolate นะคะ milk chocolate เอ่อ แล้วก็ dark chocolate ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันหยุดวันนี้นะคะ นุ้ยก็ออกไปซื้อของมานะคะ ในมูลค่า สองร้อย ดอลลาร์ เพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมคะ ที่สปาก็จะให้แบบนี้ทุกๆปีเลยค่ะ ในช่วงคริสต์มาสนะคะ แต่ละคนก็ได้จำนวนเงินแตกต่างกันไป วันนี้นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ